เรื่องราวของวิตามินนั้นเริ่มต้นจากอาหาร วิตามินถูกค้นพบว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งของพืชในช่วงปีค.ศ. 1900 เมื่อประโยชน์ของสารอาหารจริงๆเหล่านี้เริ่มเป็นที่รู้จัก นักวิทยาศาสตร์เริ่มแยกส่วนประกอบของวิตามินจากอาหารหลากหลายประเภท และบริษัทยาต่างๆเริ่มศึกษาส่วนประกอบเหล่านี้เพื่อสร้างสารสังเคราะห์ขึ้นมา ร่างกายของคุณหรือก็คือเซลล์หลายล้านเซลล์ที่รวมตัวกัน ไม่รู้จักสารสังเคราะห์ที่ถูกผลิตขึ้นเหล่านี้ พวกมันรู้จักแต่สารอาหารจริงๆเท่านั้น มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมายที่ยืนยันว่าวิตามินและแร่ธาตุในอาหารธรรมชาติไม่เคยอยู่อย่างอิสระเดี่ยวๆเลย มันจะถูกพบในแบบที่มีสารอื่นๆประกอบติดอยู่ด้วยเสมอ ทุกวันนี้อุตสาหกรรมการผลิตวิตามินและแร่ธาตุได้ถูกผูกขาดโดยกลุ่มบริษัทยาขนาดใหญ่ ที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยแปะยี่ห้อออกมาหลากหลายพันแบรนด์ อย่างที่เราพบเห็นได้ทั่วไปตามท้องตลาด บริษัทเหล่านี้ผลิตสารเคมีเชิงเดี่ยวทั้งนั้น สารอาหารเคมีสังเคราะห์เหล่านี้บางทีก็ถูกเรียกว่า USP ซึ่งหมายถึงสารอาหารเคมีสังเคราะห์เชิงเดี่ยวนั่นเอง อาหารเสริมเกลือแร่ที่คุณทานอยู่ทุกวัน เสมือนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหารมากนั้น ส่วนประกอบหลักของมันก็คือเศษหินบดละเอียด นำมาบดละเอียดให้กลายเป็นผง แล้วก็นำไปอัดให้เป็นเม็ด เม็ดเกลือแร่เหล่านี้ไม่ใช่รูปแบบที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ และมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลย ถ้าคุณคิดจะเลี่ยงไปซื้อในรูปแบบวิตามินที่เคี้ยวได้สำหรับเด็ก หรือเป็นผลิตภัณฑ์ราคาแพงจากร้านขายวิตามินชั้นนำในห้างก็ตาม คุณก็จะได้วิตามินสังเคราะห์ในรูปของหินเกลือแร่บดอยู่ดี งานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับวิตามินและแร่ธาตุเชิงเดี่ยวมากมาย แสดงให้เห็นชัดเจนถึงความด้อยประสิทธิภาพทั้งการดูดซึม การคงอยู่ และการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในร่างกาย และที่โชคร้ายกว่านั้น คือมันอาจนำผลเสียที่ร้ายแรงกว่ามาให้อีกด้วย อาหารธรรมชาติทั้งหลายจะมีส่วนประกอบที่เป็นตัวนำพาสารอาหาร ตัวนำพาสารอาหารเหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการขนส่งสารอาหารต่างๆเข้าสู่เซลล์ ถ้าไม่มีตัวนำพาเหล่านี้ สารอาหารก็จะไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ หนึ่งในผู้บุกเบิกงานวิจัยด้านวิตามินคืออัลเบิร์ต เซนต์จอร์จี ศาสตราจารย์ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขาสามารถแยกวิตามินซีออกมาเดี่ยวๆได้สำเร็จในปีค.ศ. 1928 งานวิจัยชิ้นนี้ทำให้เขาได้รับรางวัลโนเบลไปแล้ว แต่เขาไม่หยุดการวิจัยไว้เพียงแค่นั้น และเขาก็ได้พบว่างานวิจัยวิตามินชิ้นนี้มันสูญเปล่า เซนต์จอร์จี้ได้จดบันทึกไว้ในระหว่างการทำวิจัยแยกวิตามินนั้น สารประกอบทั้งหมดต่างหากที่มีคุณค่าอย่างมาก เขาจึงกลับไปศึกษาส่วนประกอบเหล่านี้ต่อ และพบว่ามันมีสารไบโอฟลาโวนอยด์อีกหลายชนิด เอนไซม์ และสารตัวพาอื่นๆอีก หนึ่งในบรรดาลูกศิษย์ของศาสตราจารย์จอร์จี้คือแอนดรูว์ ชาเล่ ความคิดเรื่องตัวพาที่สามารถนำสารอาหารไปใช้ได้เต็มที่นั้นทำให้ชาเล่สนใจมาก ชาเล่วิจัยตามแบบของเซนต์จอร์จี้และค้นพบวิธีการใช้ประโยชน์จากส่วนประกอบในอาหาร โดยวิธีการคือ วิตามินหรือเกลือแร่จะถูกเชื่อมติดกับสารประกอบและสารตัวพาที่มีความจำเพาะ และอาจใช้เวลา 8-48 ชั่วโมง มีการติดตามผลและทดสอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าสารอาหารและสารประกอบนั้นได้ผสมกันอย่างดีเป็นสารอาหารแบบ Food Matrix และเทคโนโลยีที่ถูกจดลิขสิทธิ์แล้วนี้ ได้ไขปริศนาลึกลับถึงวิธีที่สารอาหารถูกขนส่งเข้าไปสู่เซลล์ หนึ่งในกุญแจของการค้นพบนี้คือผลงานวิจัยของดร.กูนเทอร์ โบเบล ในปีค.ศ. 1999 ดร.โบเบลได้รางวัล Nobel Prize จากงานวิจัยที่พบว่าโปรตีนมีระบบในการขนส่งสารอาหารภายในเซลล์ งานวิจัยนี้ได้พิสูจน์ว่าสารอาหารไม่ได้เดินทางล่องลอยไปในกระแสเลือดอย่างไร้จุดหมาย ร่างกายมีวิธีการที่จะทำให้สารอาหารที่มีประโยชน์เหล่านี้เดินทางไปที่เนื้อเยื่อของเรา เพื่อที่มันจะได้ถูกนำไปใช้เลี้ยงดูเซลล์ของเราได้นั่นเอง เพื่อที่จะเข้าใจว่าสารประกอบอาหารเหล่านั้นทำงานกันอย่างไร นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแครนตันทดสอบประสิทธิภาพของสารอาหาร Food Matrix กับสารอาหารเคมีเชิงเดี่ยวในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมวัยทารก โดยเชื่อว่าทารกจะเจริญเติบโตหากได้รับสารอาหารที่ถูกต้อง เซลล์ของพวกมันควรจะแบ่งตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ กระบวนการนี้จะต้องเกิดขึ้นตลอดชีวิตของพวกมัน เพื่อที่ร่างกายจะสามารถเติบโตพร้อมกับชดเชยเซลล์ที่เสื่อมสภาพไปด้วยได้ นักวิจัยทำให้สัตว์วัยทารกเหล่านี้อยู่ในสภาวะพร่องโภชนาการเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลอง จากนั้นแบ่งสัตว์ออกเป็น 2 กลุ่ม โดยให้สารอาหารเชิงเดี่ยวกับกลุ่มแรก และสารอาหาร Food Matrix กับอีกกลุ่มเป็นเวลา 4 อาทิตย์ นักวิจัยติดตามผล ชั่งน้ำหนัก และบันทึกผลของทั้งสองกลุ่มลงบนกราฟตลอด 4 สัปดาห์นี้ กลุ่ม Food Matrix เจริญเติบโตดีมาก เพราะได้รับสารอาหารที่จำเป็นอย่างที่เซลล์ต้องการ จึงมีสุขภาพที่ดีกว่าและแข็งแรงกว่า น้ำหนักของพวกมันเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่าใน 4 สัปดาห์นี้ ในทางตรงกันข้าม กลุ่มที่ได้รับสารอาหารเชิงเดี่ยว หรือ USP แทบไม่เติบโตเลย เซลล์ของพวกมันขาดสารอาหารที่จำเป็น เพราะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากสารอาหารเชิงเดี่ยวเหล่านั้น ที่จริงแล้ว น้ำหนักของพวกมันยังค่อยๆลดลงอีกด้วย หนึ่งในวิตามินที่มีความสำคัญมากที่สุดกับสุขภาพเกือบทุกด้านของเราคือวิตามินซี วิตามินซี Food Matrix ถูกผลิตจากวิตามินซีเชิงซ้อนที่มีสารตัวพาที่มีความจำเพาะอยู่ด้วย และเนื้อส้มที่มีไบโอฟลาโวนอยด์และส่วนประกอบอื่นๆที่ถูกพบในอาหาร สารตัวพาเหล่านี้สำคัญมากในการขนส่งสารอาหารเข้าไปในเซลล์ จากการศึกษาระยะยาวพบว่า Food Matrix สามารถถูกดูดซึมได้ดีกว่ากรดแอสคอร์บิกสังเคราะห์ถึง 12 เท่า กรดแอสคอร์บิกเชิงเดี่ยวเป็นสารเคมีสังเคราะห์ มันไม่มีชีวิตเพราะขาดไบโอฟลาโวนอยด์และส่วนประกอบอื่นๆ ทำให้ร่างกายไม่รู้จักเพราะมันไม่เหมือนอาหาร แต่วิตามินซีแบบ Food Matrix นั้นแตกต่าง เพราะมันมีองค์ประกอบแบบอาหารอย่างครบถ้วน มันไม่ยุติธรรมเลยที่จะเอาสารเคมีสังเคราะห์ไปเปรียบเทียบกับอาหาร นั่นก็เป็นเพราะว่าสารเคมีสังเคราะห์ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเพราะอาหารถูกดูดซึมได้ถึง 95% ทีนี้ลองมาดูด้านมืดของวิตามินสังเคราะห์ ที่ผ่านมาบริษัทยาต่างพากันสนับสนุนให้เรากินวิตามินเชิงเดี่ยว รวมถึงวิตามินซีสังเคราะห์ในปริมาณที่มากเข้าไว้ ปริมาณที่มากเหล่านี้กลับส่งผลร้ายต่อร่างกายในภายหลัง จากการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียพบว่า วิตามินซีสังเคราะห์ทั่วไปอาจสร้างสารพิษที่ทำร้าย DNA ได้ โดยหลักฐานในระบบทางเดินหายใจ แต่ยังต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปถึงผลกระทบจากกรดแอสคอร์บิกต่อเซลล์ของมนุษย์ วิตามินของ Food Matrix แสดงให้เห็นถึงผลต่อสุขภาพที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อ โดยไม่มีผลข้างเคียงเหมือนวิตามินซีสังเคราะห์ เกลือแร่ของ Food Matrix ผลิตด้วยวิธีซึ่งได้รับการคุ้มครองจากสิทธิบัตร โดยมีตัวพาสารอาหารทั้งหมดถูกรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ ให้กลายเป็นสุดยอดอาหาร เพราะมีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และสารอาหารมากมาย มาเชื่อมติดเข้ากับแร่ธาตุและ Food Matrix ตัวพาทั้งหมดนี้เองคือกุญแจหลักในการขนส่งสารอาหารไปให้เซลล์ โปรตีนจะทำหน้าที่เหมือนกับคนขับรถที่นำแร่ธาตุมุ่งตรงไปให้กับเซลล์ นี่เป็นการป้องกันการตกค้างของแร่ธาตุในร่างกายที่จะสะสมจนเกิดการเป็นพิษได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะเริ่มเข้าใจถึงบทบาทของแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆ ว่าเป็นตัวการให้เกิดโรคได้ และโชคร้ายที่อาหารเสริมแคลเซียมในท้องตลาดเกือบทุกวันนี้ มันคือหินบดละเอียดเกือบทั้งหมด มันคือรูปแบบที่ร่างกายไม่สามารถใช้ได้ แคลเซียมคาร์บอเนตที่ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลาย มันคือหินปูน และมันคือหินปูนเดียวกันกับที่ใช้ในงานก่อสร้างทั้งหลายนั่นเอง มันใช้ในการทำผนังและเป็นส่วนผสมหลักของแท่งคอนกรีต งานวิจัยระบุว่า Food Matrix แคลเซียมสามารถดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตถึง 900% และแคลเซียมคาร์บอเนตที่ถูกดูดซึมได้เพียงน้อยนิดยังก่อให้เกิดผลเสียตามมา เพราะเมื่อไม่มีโปรตีนตัวพาติดอยู่ด้วย แร่ธาตุต่างๆจะไปสะสมในเนื้อเยื่อผิดที่ เช่นกลายไปเป็นก้อนนิ่วในไต เป็นก้อนอุดตันที่เต้านมของผู้หญิง หรือเป็นก้อนอุดตันในเส้นเลือด
ปัญหาอย่างหนึ่งของแคลเซียมประเภทนี้ก็คือมันไม่สามารถถูกดูดซึมและนำไปใช้ในร่างกายได้อย่างเต็มที่ เม็ดแคลเซียม 100 มิลลิกรัม ร่างกายอาจดูดซึมได้แค่ 3 มิลลิกรัมเท่านั้น และที่แย่ไปกว่านั้น แคลเซียมพวกนี้มักจะไปสะสมที่เนื้อเยื่อร่างกายมากกว่าที่กระดูก แต่ไม่ใช่สำหรับแคลเซียมฟู้ดแมทริกซ์ เพราะมีการดูดซึมที่ดีกว่า ถูกนำไปใช้ในร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม และมุ่งตรงไปสะสมที่กระดูกโดยตรง ดังนั้นวิธีการทำงานแบบ Food Matrix นี้จึงดีกว่าในทุกๆทาง มันทำให้ศาสตร์เรื่องพยาธิวิทยาพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว มันประหยัดต้นทุนแต่ให้ผลที่คุ้มค่ามากกว่าวิธีใดๆที่เราได้เคยลองมา นี่คือผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา คนไข้จะได้ประโยชน์อย่างมหาศาลจากผลิตภัณฑ์ Food Matrix
กว่า 60 ปีที่ผมไม่เห็น การพัฒนาอะไรเลยในวงการแพทย์ Food Matrix มันมีผลต่อสุขภาพของคนทั่วโลกมากกว่าแค่เรื่องของสารอาหาร นี่เป็นสารอาหารที่แท้จริงที่ร่างกายของเรารู้จักไปจนถึงระดับของเซลล์ มันทำงานกันได้อย่างดีมากในร่างกาย ไม่ใช่แค่ผลจากการวิจัยที่มีขึ้นทั่วโลก แต่ผลที่ได้มันชัดเจนมาก เพราะมีหมอมากมายนำ Food Matrix ไปรักษาคนไข้ของพวกเขา การศึกษาทางวิทยาศาสตร์มากมายทุกวันนี้มุ่งประเด็นไปที่สารอาหารที่แท้จริงต่างหากที่ร่างกายต้องการ เรามีผลพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากมายที่บอกว่าธรรมชาติเองก็รู้เรื่องนี้ดี ในระยะยาวคุณจะได้เห็นเองว่าสารอาหารเหล่านี้จะช่วยให้สุขภาพของคนทั่วโลกดีขึ้นได้มากเพียงใดในอนาคตอันใกล้นี้